สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง นะครับแฟนเพจนะครับผมมีอุบัติเหตุนะครับบนถนนสามหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ แม่น้ำคูมุ่งหน้านิคมพัฒนานะครับ ตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง รถยนต์เก๋งหนึ่งคันขาดครึ่งครับแล้วก็รถยนต์กระบะสองคันบาดเจ็บนะครับไม่รู้สึกตัวในจุดเกิดเหตุหนึ่งรายนะครับและทำ ซี พี อาร์ ในที่เกิดเหตุหนึ่งรายตอนนี้คุณหมอจากโรงพยาบาลปลวกแดงเดินทางมารับตัว คนนั้นเป็นหญิงนะ ใช่ครับแล้วก็สาหัสทำ ซี พี อาร์ หนึ่ง เป็นหญิงเหมือนกัน ก็เป็นกำลังใจให้ครับขอให้ปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับผม บนถนนสามหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ หน้าเรือนจำกลางจังหวัดระยอง นะครับตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ มุ่งหน้านิคมพัฒนานะครับผม ครับระมัดระวังกันนิดนึง ผู้ใช้รถใช้ถนนอยู่ระมัดระวังกันนิดนึง นะครับ รถยนต์กระบะสองรถยนต์เก๋งหนึ่งนะครับรถยนต์เก๋งนั้นขาดครึ่งเลยนะครับเป็นทะเบียนขอไข่ทอทงห้าแปดศูนย์สามระยองขอไข่ทอทงห้าแปดศูนย์สามระยองนี่ครับ ผู้บาดเจ็บอาการสาหัสและก็ยืนยัน นะครับศูนย์สี่ในที่เกิดเหตุหนึ่งรายเป็นหญิงนะครับผมเจ้าหน้าที่เข้าทำการช่วยเหลืออยู่ในเวลานี้ นะครับผู้บาดเจ็บที่ทำ ซี พี อาร์ ส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับ ใครเป็นญาติติดต่อด่วนเลยนะครับที่โรงพยาบาลปลวกแดงครับผม นี่ครับเจ้าหน้าที่เราเข้าทำการช่วยเหลือณเวลานี้นะครับ ขอให้ปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับผม สำหรับบุคคลที่ทำ ซี พี อาร์ นะครับ
เป็นเคสที่นานที่สุด
ใช่ ขอบคุณครับสวัสดีครับ